สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านย่าทัยจะมานำเสนอข้าวมันไก่ทำทานที่บ้านค่ะ เราก็จะใช้ส่วนน่อง ส่วนสะโพก แล้วก็ส่วนอกนะคะ ตามที่เราอยากทานแบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะ วันนี้ย่าทัยใช้สามส่วนเลยค่ะ สะโพกน่องแล้วก็ส่วนอกนะคะ เราก็จะมีกระดูกหมูเล้งด้วยนะคะ เวลาต้มไก่ เพราะในน้ำซุปของเราจะมีฟักลงไปทำน้ำซุปซดด้วยค่ะ หลังจากเราตั้งหม้อรอไว้ก่อน เราก็จะมาโขลกกระเทียมพริกไทยรากผักชีที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เพื่อจะนำเอาไปผัดข้าวนะคะ พอน้ำเราร้อนแล้วค่ะ เราก็จะใส่ไก่ใส่กระดูกหมูลงไปต้มเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปอีกหน่อย เราจะต้มให้สุก ตักฟองออกนะคะ ที่มีฟองเราก็ตักออกนะคะ น้ำซุปจะได้ใสๆ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำน้ำจิ้มเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอต้มไก่ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บกับน้ำเคี่ยวนะคะ เหยาะซีอิ๊วหวานลงไปเล็กน้อยนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวที่เราโขลกนะคะ เราจะใช้ความเปรี้ยวจากมะนาวนะคะ วันนี้ พอทุกอย่างได้ที่แล้วเราก็จะมาใส่ขิงซอย กระเทียมซอย พริกขี้หนูซอยที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มของเราก็ออกมาเป็นแบบนี้แล้วค่ะ เทใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปดูไก่ของเราก็สุกพอดีเลยค่ะ เราก็นำข้าวที่เราล้างทำความสะอาดแล้วมาผัดเลยค่ะ เราก็จะใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็ขิงหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ผัดลงไปพอหอมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้าวสวยที่เราทำความสะอาด ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ข้าวของเราก็ทำความสะอาดรอไว้แล้วค่ะ เรานำข้าวลงมาผัด ไม่ต้องปรุงรสแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำซุปของเราก็จะมีความเค็มเกลือกับซีอิ๊วขาวอยู่ในน้ำแล้วนะคะ เราก็จะผัดไปจนข้าวรู้สึกว่าแห้ง มีเม็ดใสๆขึ้นมานะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ พอเราผัดข้าวได้ที่ ไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้ เราก็จะนำน้ำมาหุงข้าวเลยค่ะ ตักข้าวใส่หม้อ วันนี้เราใช้หม้อใบเล็กค่ะ เราจะหุงแค่พอทานมื้อเดียวค่ะ เราจะไม่ได้ทำเยอะ ทานแค่มื้อเดียวหมด พอ หลังจากที่เราเทข้าวใส่ในหม้อหุงข้าวแล้วเราก็จะนำน้ำซุป ที่เราต้มเอาไว้มาใส่เลยค่ะ ก็ใส่พอประมาณนะคะ เหมือนกับเราหุงข้าวทั่วไป อาจจะลด น้ำลงมาเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าในน้ำซุปของเราจะมีความร้อนอยู่แล้ว ถ้าใส่มากเหมือนกับที่เราหุงข้าวก็จะทำให้ข้าวเราแฉะนะคะ ก็กะกะเอาเราทำทานนะคะ หลังจากที่เราหุงข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวก็จะออกมานุ่มฟูสวยกำลังพอดีเลยค่ะ พร้อมที่จะไปตักเสิร์ฟให้คนในบ้านทานกันแล้วนะคะ หอมเชียวค่ะ ข้าวขึ้นหม้อดีจังเลย หลังจากนั้นเราก็จะไปหั่นเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแล้วก็น้ำต้มกระดูกหมูต้มฟักของเราขอบคุณทุก